ลกกลมหรือบังเอิญ 1.9 2020 จอดคู่กันสีเดียวกัน เหมือนกันเป๊ะเลย หลักๆ คือป้ายทะเบียนนครสวรรค์ เหมือนกัน แล้วก็เป็นวัยรุ่นแถวหน้าเหมือนกัน วัยรุ่นแถวหน้าหมายความว่าไง ในใบจดรายละเอียดเนี่ยทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ต่างกันอย่างเดียวคือคันนี้ล้างคอยดี คันนี้ไม่ล้างเพราะว่าเพิ่งวิ่งได้ประมาณไม่กี่หมื่น สิ่งที่ทำนะฮะก็จะมีนี่ฮะกระป๋อง ชุดกระป๋อง วัด boost กรองโซล่าอะแดปเตอร์ boost อุด EGR กรองอากาศ แล้วก็กล่องพ่วงบวก remap เดี๋ยวพิเศษสำหรับ 2 คันนี้นะฮะ เดี๋ยวคันนี้ผมจะขึ้น dyno ทำคอนเทนต์ให้ก็คือ ล้างอุด EGR แรงม้าเพิ่มไหมเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่า เพราะว่ารถคันนี้วิ่งแสนกว่าแล้ว ประมาณ150,000ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เหมาะสมพอดี แล้วก็รถเขาไม่เคยทำอะไรเลย นอกจากท่อไอเสียเส้นเดียว ก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้ใช้คันนี้ทำคอนเทนต์เลยว่า ล้างคอยดีแล้วแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นไหมเดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้วก็ถ่ายให้ดูก่อน ส่วนคันนี้เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยจะวัดแรงม้าแรงบิดให้ตอนที่วัดตอนที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ว่าเท่ากับคันนี้หรือเปล่า มาดูกัน